ขอให้ พวกเรานั้น อย่ามัวประมาท มัวเมา ในการใช้ชีวิต บางคนนั้น เกิดมา มีฐานะร่ำรวย เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ไม่ลำบาก ผิดกับคนที่เกิดมาแล้ว จนวาสนา มีแต่ความทุกข์ มีแต่ความยาก มีแต่ความลำบาก เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าพวกเราทุกคน เกิดมาเป็นมนุษย์ แล้วได้ดี อย่าลืมวาสนา อย่าลืมบุญเก่า ที่เรานั้น ได้เคยกระทำมาแล้ว ในอดีตชาติก็ดี พอมาชาตินี้ ถ้าเราคิดว่า เราเป็นผู้มีเงินมีทอง มากมายก่ายกอง ไม่มีวันจน ก็ขอให้เราลองเปรียบเทียบดูว่า นกที่มันมีปีกบิน มันยังตกมาได้ ก็เหมือนพวกเราทุกคน ถ้ามัวประมาทมัวเมา ในทรัพย์สินศฤงคาร หรือเงินทองทั้งหลายนั้น เมื่อมันหมดวาสนา หมดบุญเก่า เราก็ต้องพบกับความตกอับ พบกับความยากจน เหมือนที่ท่านทั้งหลายได้กล่าวว่า ถ้าบุญพาวาสนาส่งไก่มันก็กลายเป็นหงส์ ถ้าวาสนาไม่ส่งหงส์มันก็มาเป็นไก่ ถ้าบุญพาวาสนาช่วยไอ้ที่ป่วยมันก็หายไอ้ที่หน่ายมันก็รัก ถ้าบุญไม่พาวาสนาไม่ช่วยไอ้ที่ป่วยมันก็หนักไอ้ที่รักมันก็หน่าย บางคนนั้น เมื่อประสบ กับความทุกข์ ก็วิ่งเข้าหาธรรมะ แต่บางคนนั้น มีความทุกข์ ไม่ได้วิ่งหาธรรมะ เอาจิตใจนั้น จมอยู่กับความทุกข์ ความยากความลำบาก อยู่ตลอดเวลา ถ้าบางคนที่ตกอับนั้น วิ่งหาธรรมะ ก็ยังชื่อว่า ยังดี ที่กล่าวกันเลยว่า เห็นทุกข์แล้วจะเห็นธรรม ถ้ายังไม่เห็นทุกข์ บางครั้งเราก็ไม่สนใจ ในธรรมะ ไม่สนใจในการให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนา การที่พวกเรานั้น เห็นทุกข์แล้วเห็นธรรม นับว่ายังเป็นบุคคล ที่น่ายกย่อง ที่น่านับถือเป็นอย่างมาก ผิดกับคนที่เมื่อถึงคราวตกอับ ถึงความลำบากยากจน บางคนนั้น ใช้ชีวิต ผิดพลาด เมื่อใช้ชีวิตผิดพลาดแล้ว บางคนก็ฆ่าตัวตายบ้าง เพราะว่า ทน รับกับสภาวะ ที่เคยร่ำรวย แต่มาตกอับ เพราะฉะนั้นแล้ว ขอให้พวกเราทุกคน อย่าเป็นผู้ประมาทมัวเมา อย่าลืมบุญเก่าที่เราสร้างมาดี เราก็ควรที่จะสร้างบุญใหม่ด้วย ถ้าเรามีทั้งบุญเก่าและบุญใหม่หนุน ชะตาชีวิตของเรานั้น คงไม่ตกอับ ขอให้เราอย่าลืม อย่าลืมที่จะทำดี ทำบุญกุศลให้เกิดขึ้นภายในจิตใจ อย่าลืมให้ทาน อย่าลืมรักษาศีล อย่าลืมภาวนา เพราะสิ่งเหล่านี้แหละ จะหนุนให้พวกเรานั้นไม่ประสบกับความทุกข์ยากแสนเข็ญทั้งหลายทั้งปวง